ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่เกมRusted Warfare นะฮะ <laughs> จะลืมชื่อเกมอีกแล้ว สุดยอดเลยกู ก็เป็นเกมแนววางแผนนะฮะ เกมแนว RTS เนาะ แล้วก็เป็นเกมเดียวกันนะฮะ ที่ใช้ลงไอ้ฮะซีรีส์สงครามจักรกลนะฮะ ก็เกมนี้นะฮะที่ผมเอาไปทำเป็นซีรีส์นะฮะ ก็นะ เกมนี้ สามารถโหลด mod ได้หลายแบบนะฮะ โหลด mod ได้หลายอย่างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมมีประมาณ กดผิดครับโทษ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5อันนี้ไม่นับนะครับ อันนี้มาจากเกม อันนี้มันแถมมาจากเกมนะฮะ <coughs> ก็ <coughs> มี5 mod นะฮะ แล้วก็มี mod แผนที่ด้วย ก็ mod ที่ผมใช้ในซีรีส์นะฮะ ก่อนผมจะเริ่มเล่นเกมขอพูดนะ mod ที่ผมใช้ในซีรีส์เนี่ย ก็คือ mod นี้นะฮะนี่เห็นไหมที่ผมติ๊กถูกนะนั่นแหละ ผมใช้ mod เนี้ยในการทำซีรีส์สงครามจักรกลนะฮะ ก็ ไว้คลิปหน้ากันนะ ไว้คลิปหน้ากันนะ ไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ ไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ <laughs> ก็นะ คลิปนี้ผมขอทดสอบ mod ใหม่แล้วกัน ไม่เชิงว่าทดสอบอะเล่นเลยแล้วกันเล่นแบบ part ๆนะเล่นแบบ part หนึ่ง part หนึ่งนะฮะ ก็คือ mod นี้ฮะเนี่ยผมจะทดสอบเล่นด้วยแล้วก็ทำเป็น part ด้วยนะฮะ โอเค ก็ เราก็เริ่มเล่นเลยดีกว่าเนาะเราก็เสียเวลามามากพอแล้ว ถ้าอยากรู้ระบบเกมเองก็เข้าไปดูกันเองฮะ ก็โอเคฮะ ผมก็จะเล่นแบบไอ้นี่แล้วกันเนาะนี่ ส่วนระดับความยากนะฮะผมขอให้มันเป็นระดับกลางพอแล้วไม่ยากเกินไปนะแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปด้วย ก็ ผมจะเลือก map นะไอ้ map พวกนี้ผมโหลดมานะฮะเนี่ย map พวกนี้ผมโหลดมานะครับโหลดมาเป็น mod เป็น map ที่มาจาก mod อะไรนะ mod นี้ฮะ mod แผนที่นะฮะก็ผมโหลดมานะฮะ ก็ตอนนี้ผมกำลังหา map อยู่นะ map ที่แบบว่าเข้ากับ อันนี้ดีฮะ map ใหญ่ๆผมไม่ค่อยอยากเล่นอะไรมัน lag map ใหญ่ๆผมไม่ค่อยอยากเล่นฮะมัน lag มัน lag จริงๆ2v2 อันนี้เป็น map เล็กนะฮะ ไม่ใหญ่มาก อันนี้แหละน่าจะเหมาะสุดละ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเข้าไปปรับตั้งค่าต่างๆนานานะฮะ ซึ่งแบบนี้เราจะ ลบดีไหมวะ2เนาะ1 2เอา3เป็นพวกครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน3เป็น3ก่อนแล้วกันนะ2ลบนี้ออกครับ โอเค ครบ โอเค เราเริ่มเลยดีกว่า ไป เอาละครับ ประเทศที่ผมจะเล่นก็คือเยอรมันนะฮะ คู่ขวัญคู่ใจของเรานั่นเอง ผมชอบเยอรมันนะ ผมชอบ ผมแค่ชอบอ่ะมีความชอบส่วนตัวนะฮะ อันนี้ประเทศอะไรอ่ะ โอ้ยเยอรมันเหมือนกัน เรามี2เยอรมันนะฮะ double เยอรมัน <laughs> ต่อมาก็สร้างแหล่งทรัพยากรนะครับท่านผู้ชม เกมก็ไม่ได้ยากเกมก็ไม่ได้ยากมากนะ แล้วก็ถ้าเสียงเกมเบาไปก็ต้องขออภัยนะฮะ ถ้าเสียงเกมเบาไปต้องขออภัยด้วยแต่ผมว่าก็ดังนะผมว่าก็ดังแหละ สร้างตัวนี้ด้วยฮะไอตัวแหล่งผลิตเงินนะฮะไอถังเนี่ยเป็นแหล่งผลิต เอากดผิดเรียบร้อย กูเอ้ย เป็นแหล่งผลิตเงินนะฮะเราจะขาดไม่ได้นะฮะ ก็มีความจำเป็นคล้ายๆกับแหล่งทรัพยากรนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมายังสร้างอะไรไม่ได้เอ้ยสร้างได้ค่ายทหารนะ เราต้องสร้างให้เร็วฮะเกมนี้มันต้องเร็วหน่อย แล้วยิ่ง mod นี้นะฮะผมก็ไปลองเล่นมาแล้วนะ ลองเล่นนิดหน่อยฮะแต่ยังไม่ได้ลองอะไรมากนะก็ mod นี้มันค่อนข้างจะเล่นยากนะเล่นยากกับตัวเกมหลักหน่อย ทหารช่างมานี่นะ โอ้โหสร้างคนเดียวเลยพี่พวกคุณ เอาไปช่วยเขาสร้างหน่อย ส่วนคนนี้จะไปไหนดีอะ เอากูจะเลื่อนลงทำไมเนี่ย จะให้สร้างอะไรดีนี่ไงสร้างนี่แล้วกันไอ ที่สร้างปืนใหญ่นะพวกที่สร้างปืนใหญ่ เร็วๆฮะโอ้โห เอ้ากูจะกดเดินทำไมอะ โอ้ทหารช่างออกทหารช่างเขาไป <coughs> ทหารช่างเขาออกไปสำรวจนะฮะแล้วก็สร้างบังเกอร์เรียบร้อยแล้ว บังเกอร์นี่เอาคนเข้าไม่ได้อะเพราะมันมีคนอยู่แล้วอะ กดไปไหนเนี่ย ผมไม่เข้าใจตัวเองมือผมชอบไปโดนนู่นโดนนี่อะ เอาล่ะเราสร้างทรัพยากรนี้ดีกว่ามาตรงนี้ อยู่ใกล้ศัตรูสุดเลยเนี่ยของเราอะ เอาคา98นะเนี่ยตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้โอเค คา98ทั้งถูกนะฮะแล้วก็ใช้งานง่ายนะ โหแม่งน้ำมันได้ทีละ10ทีละ10เองอะโอ้โห เอาคา98แล้วกัน พลทหารคา98มานี่ดิ ต้องเรียกว่าพลปืนไรเฟิลอะ ต้องเรียกว่าพลปืนไรเฟิล อันนี้มันข้ามแม่น้ำนี่หว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้ามนั่นถิ่นศัตรูเฮ้ยใจเย็น โหแหล่งเงินคือเยอะนะผมอะ แต่น้ำมันคือไม่เยอะเลยอะ เฮ้ยรถมาใส่ไม่เอา จะเอาอะไรดีวะ เอา อะไรวะ เอาปืนใหญ่ ปืนใหญ่สักกระบอกหนึ่งแล้วกันนะ ก็ผมจะบอกครับแมตช์นี้ผมอาจจะเล่นไม่จบนะอาจจะเล่นไม่จบนะอาจจะเป็นแบบแบ่งเป็น part ๆหนึ่งนะฮะ แบ่งเป็น part ๆเลยนะแบบเนี้ยบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าจริงผมจะหาผมว่าเล่นไม่จบอ่ะพี่ <laughs> ก็นั่นแหละผมเล่นไม่จบไปแล้ว part เนี้ยไอ้ map เนี้ย เพราะผมกะจะเล่นไม่จบไปแล้วไงผมกะจะทำเป็นแบบ part หนึ่งเลยอะ part หนึ่ง part สอง part สามเงี้ยใน map หนึ่งนะ ก็อย่างว่าเนาะผมมีเวลาน้อย <laughs> นะทำใจด้วยขนาดอยู่บ้านยังมีเวลาน้อยฮะ พอต้องไปทำธุระที่นู่นที่นี่อีก เอาละ14แล้วมีแหล่งทรัพยากรเพิ่ม เราต้องแข่งกับเวลาฮะต้องแข่งกับเวลาจริงๆเพื่อนเราก็ โอเคสร้างป้อมปราการแถวนี้เราก็ควรจะสร้างบ้างนะ เอาทหารช่างที่แบบไม่ได้ทำหาอะไรมานี่ดิ อยู่ใกล้แนวหน้าสุดนะฮะก็ต้องไอ้นี่กันหน่อย สนามนี่สนามบินไว้สร้างที่นู่นเลยกันปืนใหญ่ไปนี่ ช้าปืนใหญ่ มันเข็นช้าฮะมันเดินช้าพวกปืนใหญ่พวกเนี้ย มีอะไรวิจัยไหม วิจัยไม่ได้ครับเหมือนต้องใช้อะไรสักอย่าง IT สักอย่าง25เนี่ย แต่ผมไม่มีไงมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ผมลองเล่นมาผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไร กับดักระเบิดอันนี้กับดักระเบิด บังเกอร์บังเกอร์ไว้ป้องกันตรงนี้ เอาละ อันนี้เป็นเรดาร์ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้เป็นเรดาร์นะฮะ เราสร้างอะไรดีอะ มีสนามเพาะเลยนะเนี่ยมีที่เพาะเลยเนี่ยเห็นไหม แต่ผมยังไม่ยิงแล้วกันแต่ผมยังไม่ใช้แล้วกันนะ สร้างค่ายก่อน ให้เพื่อนเรามา มาอยู่ใกล้ท่านด้วยเพื่อนเรารู้สึกว่าจะบุก กดผิดแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศัตรู เฮ้ยศัตรูมา เฮ้ยศัตรูได้แล้วศัตรูขากระแปด ขากระแปดด่วนๆเลย ทหารช่างสู้ไม่ได้นะประเด็น เอ้ยเพื่อนช่วยด้วย ขากระแปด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 ออกมาออกมาเร็วเร็ว ตายห่าแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราเข้ามาท้าฮะ โอ้โห เฮ้ยการโจมตีอะอะไรโจมตีวะปืนใหญ่เหรอ ปืนใหญ่ฮะปืนใหญ่ปืนใหญ่โจมตี โอ้โหอยู่ไหนวะนี่ไงเจอแล้ว M20 มา โอ้โหเพื่อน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 ช่วยหน่อยเพื่อนมันมีปืนใหญ่ฮะท่านผู้ชม แล้วปืนใหญ่เราอยู่ไหน MG ออกมาเลย หนึ่งหน่วยพอ ปืนใหญ่เอานี่ออกมา โหตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย นานอยู่นะสร้างนานอยู่เนี่ย mod นี้มัน mod ที่แบบว่าสร้างนานสุดแล้ว อันนี้ทหารเนาะ ช่างอยู่ไหน ผมไม่รู้ไอ้ฐานสร้างรถถังมันสร้างยังไงนะ ผมไม่รู้ต้องใช้อะไรบ้างอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เอาละเอาสร้างไม่ได้อีก มันใช้ปืนใหญ่เล่นเราเหรอ ระวังหน่อยแล้วกันเนาะปืนใหญ่มานี่ ทหารช่าง โหสร้างนี้ไม่ได้ด้วย บังเกอร์ เรามีปืนใหญ่อยู่ฮะคอยสนับสนุนอยู่โอ้โหไอ้นี่ก็แง้นจังเลย โอ้มีแต่จะเล่นทหารเยอรมัน ฝั่งนู้นมีแต่อเมริกาบ้างอเมริกาอังกฤษนะฮะ น่าจะ เราเห็นแค่ทหารอเมริกานะฮะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เอาละ ทหารช่างเพิ่มดิ รู้สึกเอ้ยไม่ใช่อันนี้ทหารช่างปะเอ้ยทหารช่างแหละทหารช่าง หรือเปล่าวะ บุกช่วยเขาบุกหน่อยแบบไปช่วยเขาบุกหน่อยไม่ใช่แบบปล่อยเขาบุกฝ่ายเดียวนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตาย เข้าปะทะเข้าปะทะ ฝั่งนู้นมีปืนใหญ่ แล้ว จะหนีไปไหนปืนใหญ่อะจะหนีไปไหน ไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป โอ้ศัตรูมาเรื่อยๆเลยว่ะ ศัตรูข้ามสะพานมาฮะ โหปืนใหญ่เราซุ่มจากระยะไกลเลยฮะ ตอนนี้ก็เปิดทางให้เพื่อนเข้ามาแล้วนะฮะ ปล่อยให้เพื่อนเข้ามาก่อน โอเคผมขอใช้ เจ้านี้กันเจ้านี่เหมือนเจ้านี่มันเร็วอะ พวกนี้มันเร็วแต่ว่า damage มันน้อยอะ ตรงนี้เป็นไงบ้างผมว่าใช้เครื่องบินสนับสนุนดีกว่า ผมรู้สึกว่า ใช้แต่เนี่ยนี่เอ้ยไม่ใช่ M เอ้ยไม่ใช่ MG นี่หว่า หน่วยนี่ฮะหน่วยสักอย่างแหละ ยิง ไม่ใช่ MG นี่หว่าเป็นหน่วยสักอย่างแหละน่าจะหน่วยปืนคกมั้ง ผมว่าน่าจะหน่วยปืนคกอะ เพราะว่าได้ยินเสียงคนแปลกได้ยินเสียงคนเข้ามาก็ไม่ต้องตกใจนะฮะคือคนที่บ้านก็คุยโทรศัพท์กัน นะครับ นะผมบอกไว้ก่อนนะคนที่บ้านก็คุยโทรศัพท์กันนะ เอาละ เอาปืนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สร้างเครื่องบินผมก็ลืมเลยว่าผมจะทำอะไร เพราะคนที่บ้านเขาไอ้นี่ฮะคุยโทรศัพท์เลยลืมเลย ป่วยละผมป่วย <laughs> ผมไม่รู้ผมป่วยฮะ โอเคผมกลับมาแล้วนะฮะก็ รอเขาคุยโทรศัพท์เสร็จนะฮะโอ้รอเป็นครึ่งชั่วโมงเลยกู <laughs> คุยซะเยอะเลยก็เลยตามภาษาคนแก่แหละ ก็เราเริ่มเล่นกันต่อดีกว่า เราถึงไหนแล้ว สร้าง MG สนามบินกำลังสร้างอยู่ฮะ ผมสร้างสนามบินเพิ่มดีกว่าเฮ้ยไอ้นี่ผมไม่รู้จะสร้างไงอ่ะผมสร้างไม่ได้อะ ไม่ใช่มันเถอะนะ มันไม่จำเป็นก็ได้มันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ โอเคสร้างฮะ โอเคโอ้โหทำไมกระตุกกระตุกจังวะ <laughs> เพื่อเราเล่นกองทัพซะเยอะเลยฮะโอเคผมได้เวลาที่ผมบุกกันมั้ง โอ้โหทหารเราหาย เดี๋ยวทหารผมหายฮะท่านผู้ชม โอเคผมว่าผมควรจะสร้างเพิ่มนะ มาตรงนี้เครื่องบินทำเสร็จแล้วมา ผมจะใช้เครื่องบินอันนี้อะไรนะฟอกวูฟเหรอสตูก้าผมใช้สตูก้าดีกว่า หมดพอดี ไอ้นั่นหมดพอดีฮะ IRM ทุกอย่างอะหมดพอดี ใช้5,000เลยเนาะ5,000แพงอยู่นะ ตูก้าหนึ่ง มา คาก็8 M40 โอเค ไป ไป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  let's go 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 รู้สึกว่าศัตรูจะบุกทางนี้อย่างเดียวนะไม่ไปทางไหนเลย ไกลๆหน่อยนะ เดินไกลหน่อย ซูก้าสร้างเสร็จแล้วนะฮะ ไอ้มันลงจอดก่อน รอขึ้นพร้อมกันฮะ แล้วก็ผมจะเอาไฮดีไหม สร้างไฮด้วยไหม ไฮใช้หมื่นเลยนะ น่าจะแพงอยู่ เฮ้ย ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ไม่มีเจ้าของ มาเลยช่าง ช่างผมอยู่ไหนอะช่าง มา ช่างใหญ่แล้ว ตรงนี้ไม่มีเจ้าของอะช่าง เทเลยช่าง เพื่อเราไม่มาเอาฮะ ก็เทเลยแล้วกัน จอดอยู่เฉยๆดิเฮ้ย <laughs> โห เลี้ยวกว้างเนาะ วงเลี้ยวมันกว้างจังเลยเนาะ ลงจอดได้ไหมเนี่ยฮะ วงเลี้ยวกว้างซะขนาดนี้ เรามีการโจมตีอีกแล้ว ปืนใหญ่เราก็แตกไปครับปืนใหญ่เรา ผมว่าเอาทหารช่างมาตรงนี้สร้างนี่เลย เอ้ยยังสร้างได้อีกลำนึงว่ะ ซูก้าเพิ่มอีกลำนึงโอเค เดี๋ยวทหารช่างไปเพิ่มแล้วกันนะ ทหารช่างอยู่ไหนฮะ อีกคนนึงอะผมจำได้ว่ามี3คนไม่ใช่เหรอ อาจจะบอกก็แตกไปแล้วอะ ผมว่าจะแตกไปแล้วอะ โอเคเอาปืนใหญ่มาตรงนี้โอ้โหช้าเลยนะ น่าจะเป็นอาวุธหนักดีๆเลยแหละ ทำได้แล้วฮะโอเค วิจัยทหารเพิ่มไปแล้วตัวนี้ โอเคฮะผมสร้างทหารช่างตรงนี้ไม่มีทหารช่างให้ผมสร้างฮะก็ เราก็ต้องสร้างนี้เอง <laughs> นะฮะ อันนี้รถไอ้นี่เนาะ ตัวใกล้เฉยเป็นเนี่ยไอ้ห่า บินไปบินมาเลยรำคาญเว้ย ทหารช่างนี้ทำเสร็จยังไงเอาทหารช่างคนไหนก็ได้อะไปเสี่ยงตายหน่อย ไปทำไอ้เนี่ยไปทำ โอ้โหรถถังได้แล้วเว้ยแต่ใจเย็นก่อน นี่ยังไม่ใช่เวลานะครับ เวลาเราคือตอนนี้คือต้องสร้างสนามเพาะนะ ให้กับพวกทหารของเรานะครับ โห พี่แกเล่นสร้างฐานนี้เลยเว้ยนั่นกูสร้างสนามเพาะแล้วกัน ตรงนี้จุดประทัดเยอะฮะ ก็เลยต้องอย่างตรงเนี้ยจุดประทัดเยอะฮะก็ผมเลยกะว่าจะสร้างสนามเพาะเลยแล้วกัน กลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อน เฮ้ยยิงกูกันหน่อยยิงกูกันหน่อย ตาย ปืนใหญ่ผมไม่มา เอาปืนใหญ่ผมแตก เพิ่งมาไอ้ปืนใหญ่เอาปืนใหญ่มันกลางมาโอเคกำลังเสริมมานี่ มี MG 4 MG 34 2กระบอกนะฮะ2 2นะแล้วก็คา98แล้วก็อะไรวะ P40 ผมเรียก M40 ตลอดเลย โอเค เรื่องของวิจัยเนาะวิจัยเสร็จยังไง เรือใช้ทำไม นี่50 point โอ้โหใช้นานว่ะ เร่งหน่อย โอ้โหสตูก้าเฮ้ยยังสร้างไฮได้เว้ย เรายังสร้างไฮโอเคเราสร้างไฮแล้ว เดี๋ยวเอาสตูก้า3ลำนี้ไปโจมตีก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ทหารกองกำลังเสริมกำลังมาถึงนะฮะใจเย็นๆตอนนี้เราเอาไฮไปไม่ใช่ไฮดิสตูก้า หาฐานศัตรูก่อนมันมากันบ่อยเกินอ่ะ เฮ้ยโอ้ยมีเสียงมีเสียงไซเรนนะฮะมีเสียงไซเรนนะฮะ เฮ้ยมีเสียงไซเรนด้วยว่ะเฮ้ยชอบสมจริงสมจริง เฮ้ยฝรั่งเศสว่ะ มีเอไหมเนี่ย ตัดกลางก่อนเลยตัด เห็นเสียงไซเรนฮะ ทิ้งระเบิดไปแล้วอีกลำหนึ่งไงอีกลำหนึ่งกำลังบินวนอยู่ฮะ จะทิ้งดีไหมนะทิ้งดีไหมนะทิ้งดีนะ ไม่ทิ้งไง เอาละบักไม่ใช่บักอะมันบินไอ้นี่ครับ บินมาดินะ โอเคเรียบร้อยครับบินกลับฐานไปซะ ไปเติมไอ้นี่ เอาละไฮลงจอดก่อนนะ ไฮ ไม่ยอมลงจอดให้ผมอะไฮไม่ยอมลงจอด อ๋อไฮมันต้องใช้รันเวย์ที่ใหญ่กว่านี้ฮะ ผมก็ลืมเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนี้มาเยอะเกินไปแล้ว ไฮ ไปไหนไฮเอาไฮทิ้งระเบิดไปแล้วเหรอ ไฮน่าจะทิ้งระเบิดไปแล้ว เติมเชื้อเพลิงซะเติมเชื้อเพลิงแล้วก็ไอ้นี่ซะ เอา มึงไม่ลงจอดเหรอพ่อ มึงรออะไรเนี่ย ผมว่ามันต้องไอ้นี่แน่ๆฮะโอเคกลับลำใหม่ โอเคสตูก้าเพิ่มอีกลำหนึ่ง ผมชอบสตูก้าเฮ้ ลงไหลสตูก้าเลยตั้งแต่อัพอาร์ละ <laughs> ช่วยทำโยงกับเกมอื่นแล้วผมไง ทหารช่างผมแตกไปนะ ยังอยู่ใช่ไหม โอเค เข้าบังเกอร์ไป ผมต้องสร้างทหารเพิ่มอ่ะเอาจริง ไม่ได้แล้ว โดยเฉพาะ MG อ่ะ ผมต้องสร้างเพิ่มอ่ะ โห มากันเยอะว่ะ มากันเยอะ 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 เยอะเกินไปละ เยอะเกินไปละ ปืนใหญ่ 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 โห ปืนใหญ่มันจะมาถึง โห ปืนใหญ่นี่นะ ปืนใหญ่วิธีของ เป็นใหญ่นี่เลยนะ เอาอีกลำนึงนะ สตูก้า มานี่ดู ลงจอดก่อนนะ ค่อยไปพร้อมกัน มาสตูก้า ได้เวลาของเจ้าแล้ว ไฮ มึงก็เบียดไปด้วย ไปไฮ ไปเร็ว ไฮมีสี่หลังไม่ใช่เหรอ มาดิ มาดิ เออ รออะไรอ่ะ อ๋อ ผมว่าให้ไฮโจมตีเป้าหมายหลักดีกว่า เป้าหมายหลักที่น่าจะเป็นภัยที่สุด ตอนนี้คือเหมือนแบบทหารเยอะมากเลยอะ มาไฮ บินวนกลับมา โจมตีใส่นี่เลย โอเค บินตรงมาเลย ไม่มีเอด้วย หวานหมูอะ พูดแค่นี้ เรียบร้อย ไฮ บินกลับฐานไปเลย โห แล้วแม่สตูก้าไม่อยู่นิ่งเลยนะ โจมตีทหาร สตูก้าแม่งปล่อยหลายลำพร้อมกันแม่งไอ้นี่เลย ไปว่าเสียงวี่วี่เลยวะ โอ้โห มองไม่เห็นศัตรูเลย อือหือ เล็งยาก เครื่องบินตีวงเลี้ยวกว้างด้วยอะ เรียบร้อย ค่อยๆไหลไปฮะ ตอนนี้ผมขอคุมเครื่องบินก่อนนะ รู้สึกว่าเครื่องบินนี้รู้สึกว่าจะ คุมยาก <laughs> จริงๆเราก็สามารถสร้างเรือได้นะ แต่แม่น้ำมันเล็กอะ ไว้ อันนั้นอันหน้าค่อยนี่แล้วกัน เหมือนเรามีเวลาชนะเฮแต่ ยังก่อน ทิ้งระเบิดมันไม่ยอมทิ้งระเบิดใส่อะน่าจะ ต้องไอ้นี่ฮะ ผมจะต้องแบบ นี่มั้งทิ้งระเบิดใส่ฐานเท่านั้นนะฮะ หาฐานก่อนนะ โหสตูก้าลำเดียวเฮ้ยนี่มันมีมาจากนี้โอเค โอเควิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับเราไม่รู้ว่ามีเอเปล่าวิ่งกลับเลย โอเคฮะรู้สึกว่าเราสร้างเจ้าที่สำเร็จแล้วแต่ประเด็นคือ ช่างกูอยู่ไหนไอ้ไงเจอช่าง ก็ผมจะสร้างรถถังนี้แล้วกันเนาะรถถังเนี่ย ตรงนี้เลย แล้วก็ค่ายทหารอีกสักอัน สองอันนะครับ แล้วก็สร้างบังเกอร์ต่อนี้อีกเดี๋ยวทหารมันลัดเข้ามาทางนี้นะเดี๋ยวจะซวยเอา แล้วก็ โอเคผมว่า นี่มันก็เวลามันก็ผ่านไปเยอะนะ ก็ นะครับผมก็จะทำคลิปแบบว่าไม่ยาวมากไม่สั้นมากนะฮะก็ประมาณนี้พอดีพอดีนะฮะโอเค ก็นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ไว้ต่อกัน part หน้ากันเนาะ ก็ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะฮะโอเคฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่สักคลิปต่อไปฮะบ๊ายบายครับเย้